สวัสดีครับ วันนี้ที่วันที่สิบเก้ารู้รู้กันอยู่วันที่สิบเก้าคือวันอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ อยู่กับ vigo แชมป์หัวเดียวนะฮะ vigo แชมป์หัวเดียวปี สองพันสิบสองจด สองพันสิบสาม ผมขอใช้สิทธิ์เรียกว่าเป็นปี สองพันสิบสาม นะฮะเพราะว่าปีผลิตกับวันจดทะเบียนมันจะวันเดียวกันไม่ได้นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะ <coughs> ไม่พูดดีกว่า ปี สองพันสิบสาม นะฮะ ตัว J อยู่แล้วมือหมุนนะฮะ คอกใหม่คอกเตี้ยเสมอหลังคาใหม่แม็กเลเนอร์ใหม่กิฟนะฮะ แม็กเลเนอร์ใหม่กิฟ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 นะฮะขายเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพันบาทรถปี สองพันสิบสาม เครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด นะฮะราคานี้จะตกใจว่าเอ๊ะปี สิบสามทำไมขายถูกจังวะ ก็จะขายอะทำไมอะ ก็ปี สองพันสิบสาม เครื่องเบนซินนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คานหน้าถลอกเดิม นะฮะคานหน้าถลอกเดิมมาร์กเดิมเพจเดิม นะฮะ ทำสีบ้างนิดหน่อย นะฮะฝาโปร่งเดิมคันนี้ไม่มีชนหน้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีชนหน้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่า มาร์กมีนะฮะเครื่องนิ่ม เพจเดิมก็โอเคแล้วรถมือที่สองล่าสุดเป็น Toyota Leasing นะฮะ มือแรกต้องไปดูกันในเล่มเพจเดิม หน้าเดิมหมดเครื่องเบนซินผ่อนเดือนละ สามพัน ผ่อนเดือนละ สองพันเก้าร้อย อ่ะเจ็ดปี สองพันเก้าร้อย เจ็ดปีนะ จำด้วยเจ็ดปี สองพันเก้าร้อย แน่นอนเจ็ดปี สองพันเก้าร้อย บาทปี สองพันสิบสาม นะฮะเจ็ดปี สองพันเก้าร้อย บาทผ่อนไหวแน่นอน สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย บาทนี่ผ่อนไหวแน่ถ้าผ่อนไม่ไหวต้องซื้อมอเตอร์ไซค์สองคัน นะฮะไม่ แสนสองแน่นอนเพราะว่ามาแบบนี้เราไม่ได้เขี่ย นะครับ ภายในเบาะหนังนะครับเบาะหนังแยกอ่าถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่แยกตัวนี้เป็นเบาะแยกนะครับตัวนี้เป็นเบาะแยกนะครับผ่อนเดือนละ สองพัน บาท สองพันเก้าร้อย บาทถูกมาก ติ๊กเกอร์บอก น้ำหนักบอก วัตถุประสงค์ครบหมดนะครับแม็กเลเนอร์ใหม่ ปี สองพันสิบสาม ผ่อน สองพันเก้าร้อย บาท เจ็ดปีขอย้ำว่าเจ็ดปีคัสซีเดิมแน่นอนคันนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไฟเตอร์ใหม่คอกใหม่ หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทเจ็ดปี แต่ว่าถ้าเกิดจะแพงกว่านั้นก็ได้ สามพัน สามพันห้าร้อย หกปีอย่างเงี้ย สามพันห้าร้อย บาท หก ปีเครื่องดีเกียร์ดีนะรับประกันสินค้า สามสิบ วันนะครับอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับวิดีโอคอลดูรถก่อนจองนะครับ โดนมาเยอะนะฮะนี่ผมขายแสนห้าเก้าใช่ป่ะเดี๋ยวมันไปขายเลยแสนหนึ่ง แสนสองพวกคุณก็ไม่โลภกันหรอกรีบจองไปเลย ห้าพัน สังเกตง่ายๆนะของเราให้จอง สามพัน ไม่เกิน ถ้าใครจองเกิน สามพัน ไม่ใช่ตัวปลอม ของปลอมนะครับผ่อนเท่านี้เลยผ่อนเท่าฟอร์ดเฟียต้าเลยนะครับถ้าได้ถ้าได้เจ็ดปีก็ สองพันเก้าร้อย แต่ถ้า ถ้าหกปีก็ สามพันห้าร้อย สามพันสองร้อย นะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยลูกค้ามาขอเดินไปหาลูกค้าก่อนนะฮะ สองพันเก้าร้อย บาท เจ็ดปี vigo แชมป์หัวเดียวเบนซิน สองจุดเจ็ด นะครับ สวัสดีครับ